ครับ ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องกราบสวัสดีเสาร์วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนครับบ่าวโตพร้อมบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับบ่าวบอยครับ
ครับกับไอ้ดินครับพี่น้อง
สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินหินอีสานสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ของบ่าวโตครับ
ครับวันนี้สามบ่าวเฒ่ามาร่วมพ้นกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง ครับผมบ่าวโตกับน้องไซลาหมูนี่ก็เฒ่าแน่น้อยนึงนี่ก็เฒ่าแน่น้อยนึง
บ่เฒ่าซะผู้เดียวบ่เฒ่าผู้เดียว
ครับมื้อนี้มาอีกจุดหนึ่งครับพี่น้องครับจะมามาเปิดคลิปก่อนจะน้อยก็สิแยกย้ายกันไปคนละจุดบาดนี้จึงเอาตามมาโซ่กันส่วงสุดท้ายว่าไผสิหมานกว่ากัน
ครับ
ครับคันไผหมานกว่าก็สิได้แบ่งหมู่ <laughs> คันไผบ่หมาน
หาว่าเฒ่าเฒ่าเฒ่าคนละมือซื่อ
เออเฒ่าก็เฒ่ากันนะเฮ็ดจังไดเนาะ <laughs> ครับไปตามไปลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่
ๆครับผมครับเดี๋ยวไปดูน้ำกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ บ่าวก็ มาลงจุดเก่า จุดที่บ่าวเคยมา ครับที่ได้หน่อไม้หน่อบักใหญ่ครับหน่อน้ำดินหน่อบักใหญ่ ครับสำคัญว่ามื้อนี้สิได้บ่ ครับพุ่นไอ้ดินก็ลงอยู่ฝั่งพูนครับพี่น้องครับบ่าวบอยครับ ไปฝั่งพุ่นครับไปคนละฝั่งครับแยกย้ายกันไป ครับบาดที่กลับจังเบิ่งว่าไผสิหมานกว่ากันครับพี่น้อง ครับไปเบิ่งน้ำบ่าวว่าบ่าวตัวสิหมานบ่มื้อนี้ บาดครับหน่อบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ขับขาดเลย งามๆเลยครับท่าน ครับ ปาดพี่น้องครับ ปาดครับนะ ปาดครับแหนง ครับล่ะ แหนงงามๆเลยครับพี่น้อง ครับพอดี ถูกแกงครับแหนงรุ่นนี้ ครับตอนหนึ่งครับพี่น้อง นี่ดูสิ ปาดครับถือว่างามอยู่ครับพี่น้อง บางคนมันที่ถามมาครับพี่น้อง ถามมาว่าบ่าวโตนะ นอนนอนใหม่มันเกิดคู่มือวะครับ ครับ ว่าแต่เฮาบา ครับแต่ละหมองสองสามมือครับพี่น้อง มันกับโผล่ขึ้นมาเรื่อย ครับที่ว่านอนงามนี่ครับนอน บาวที่เบิ่งว่าเพิ่นเลิกไปปานใด ข้าวกันหมองใดเฮาไปพอคนบ่ค่อยเข้าครับพี่น้อง คนบ่ค่อยเข้านี่สองสามมื้อนี่โอ้ยครับ บ่ค่อยผ่านครับ ครับปาดงามแฮงครับพี่น้องนอน ครับเพิ่นออกเทียมๆต่อเก่าครับ ขาดแล้วครับพี่น้อง ดูที่ ปาดครับ ถือว่าปักงามเลยครับพี่น้องนอนนี่ ครับตัวข้าบึงทั้งในกับว่ามีครับพี่น้อง โอ้ย ครับเพราะว่าก่อนนี่ส่วนมากเบาบ่ค่อยผ่านไปเลยครับ ครับมันก็ขอนอนหนึง กัดเดี๋ยวที่เบื้องข้างอีกที่มีบ่ ไอ้น้องเอ้ยครับนี่นอนหนึ่งนะครับจากที่นอนน้อยน้อยใหญ่ปานใดมันขึ้นเทียม ครับนะที่ว่าไข่อยู่ครับพี่น้อง ขึ้นเทียมล่ำเหมือนครับ นี่ครับนี่ ครับถือว่าใส่ได้อยู่ อ่าครับ เอาไปได้ครับเพื่อนนะ งามๆเลยครับ ครับนี่นะครับโลโก้ว้างามไม้ครับพี่น้อง ครับออกมาบนบนเสียเถียวครับสิมายามครับพี่น้อง ก่อน ครับ อย่างบ่มีกันได้เลย สองนอสามนอครับ มามาว่ากับสิบ่ค่อยผาดครับพี่น้องว่าดินมัน ดินผุนอเพิ่นอยากงามเนี่ย ขาดครับปุดล่ะ กลับละ ปาดพี่น้อง ปาดครับงามๆ ครับล่ะทำงานดิ ที่ว่างามดีครับ ครับไป ปาดครับพี่น้อง ปาดครับเพื่อนๆเลยปาดนอนงามๆครับ งามแห้งครับนอนนี่ ขาดครับปาดพี่น้อง อุ้ยครับนอนละ ปาดครับงามแห้งครับ เพิ่นโพไกลก่อนแล้วครับพี่น้อง ไกลก่อนแล้วผมบ่เคยผ่านครับ ครับนอนสวยๆเลยครับพี่น้อง ไปครับละ ครับตอนหนึ่งในในครับ ปาดนอนนี่ก็ถือว่างามอยู่ครับพี่น้อง ครับละ ครับนอนหนึ่งครับพี่น้อง ครับถือว่างามครับนอนนี่ ปาดครับงามแห้งครับพูดละ นี่ครับ ตอนนี้ก็บางงามครับพี่น้องปาดครับนอนงามแห้ง อ้าวครับคุณละ ดูสิครับว่าสิ อ่านครับ ครับเบิ่ง ครับนี่นอนนึง ครับก้อนหน่อยๆนี่ครับพี่น้องก้อนหน่อยๆโอ้ยออกดีครับ ครับมาที่เบิ่งว่าเพิ่นเอาใดบ่พอเอาใด ท่านพอมีต้มจำกับแจ่วใดบ่าวก็สิเอา ถือว่างามครับพี่น้อง ได้ครับ นี่นะ ดูสิหน่อใหญ่ๆครับ ครับ ป้าดดอกงามเนี่ยครับนอน พี่น้องเฮ้ยครับคุณละ ป๊าดพี่น้องบ่าวครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าครับหานอป๊าดครับงามแห้งครับพี่น้อง ครับมาก่อนนี่สุดยอดดีๆครับ ครับนะ ครับก่อนนี่บ่ธรรมดา เลี้ยงกันลาบตาบครับพี่น้อง ครับ ครับนอนนี่ก็งามเพียงครับพี่น้อง คุณล่ะ ครับนอนเลยครับพี่น้อง หนอไก่กอครับละ ครับว่างามเลยครับ พูด เป็นนอนนั่นดินนะกระโพครับพี่น้อง ไก่กอจริงๆบ่ค่อยผ่านนะครับ ดินแถวนี้ดินเพิ่นงามครับ ขาดนะครับ ปาดพี่น้อง ครับนะ มีแต่น้องงามครับมื้อนี้คุณ งามแห้งครับ ปาดพี่น้อง ข้างนอกใหญ่นะครับเด็กๆ ครับนะ เอาเงินครับ นอนบางงามเลยครับพี่น้อง อ๋อทำงานแท้ พี่น้องเอ้ยครับนะ ครับบ่าวกำลังสิกลับแล้วครับพี่น้อง ครับไปหาพวกอ้ายเพิ่น ครับกำลังย่างไปหารถ ครับจึงไปเบิ่งว่าพวกอ้ายเพิ่นได้หลายปานใด ครับบ่าวก็ถือว่าได้แน่อยู่ ครับเต็มกระตาคือเก่า ครับไปไปพอกันครับอยู่หมองน้ำอายเพิ่น
เบาตัวมาได้ง่ายคือเจ้าของเนี่ยครับ
ครับ ต้องเบากับที่ว่ามีแต่หนองงามๆอยู่ ครับข้างดินกันเล่นจนหล่นกระตามาครับบ่าวบอยรักนี้จาก <laughs> ครับ
ทั้งหาทั้งยานทั้งตื่นพี่น้อง
เป็นอย่างไม่พอ
<laughs>
<laughs> ครับ ครับบ่าวขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่เอ่ยอายไส้ยิ่งทุกคู่ทุกคนครับที่เขามาเบิ่งมาแย่งครับมาลำมาแล่ครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับดินห้อยดินอีสานครับ
ครับครับ
บ่าวบอยแดนดินอีสานครับสามเอกอีสานพาเลาะครับที่ยังเบิ่งยังแย่งครับ ก็ฝากไปในกันแล้วกันครับซองน้อยๆครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ทุกคอมเมนต์ครับพี่น้องครับบ่าวก็สีได้กลับแล้วครับถือว่าหมันอยู่มื้อนี้ครับ
ขอบคุณครับ อุ้ยเนาะ
ครับงามงามเพียง ตอนนั้นดินถือว่าได้หลายหนออยู่ครับ
มาออดครับออดเนี่ย
ครับ ครับขอให้พี่น้องบ้าวครับอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆทุกคนทุกคนคัรับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเอ้าคือติงอยนะ
คร บ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับ